ตอนนี้ก็เข้ามาดูความพร้อมของคอมพิวเตอร์นะครับว่า มันจะเกิดปัญหาอะไรไหมถ้าผมจะสตรีมมิ่งปรากฏว่า ซี พี ยู ก็โอเคนะครับ ยังวิ่งไม่ไม่เต็มร้อยนะครับ ยังได้อยู่ นะฮะถ่ายทอดไปพร้อมๆกันทั้ง YouTube ทั้ง Facebook พร้อมๆกันนะครับ ตรวจสอบดูก่อน เพราะว่าลงทุนไปเยอะนะครับ เรื่องเรื่องลงทุนไปเยอะ เยอะของผมนะ อาจจะน้อยของบางคนอื่นก็ไม่เป็นไรครับ ซี พี ยู ไหวครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่แถวประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีพีคบ้างก็ แถวหกสิบ เกือบเจ็ดสิบ นะครับ Wi-Fi ก็สัญญาณ ก็ถือว่าเหลือเฟือนะครับ เจ็ดเมกะบิต เดี๋ยววัน ที่ สิบสอง สิบสาม นี่ก็จะเปลี่ยนสัญญาณไปเป็น หนึ่งกิก อัปโหลด ห้าร้อย โอเค จี พี ยู ก็ ถือว่ากลางๆนะครับ ไม่หนัก ภาระไม่หนัก ส่วน Memory ที่ใช้มี สิบห้า ก็ใช้ไปเกินครึ่งไปนิดนึง เก้าจุดเจ็ด ครับ เข้ามาดูเฉยๆครับ ไม่มีอะไรคลิปนี้ผมจะเข้ามาดูเฉยๆว่าเครื่องผมพร้อมไหมแค่นี้ เครื่องผมจะไหวไหมแค่นี้ ว่าถ้าต้องทำงาน ถ้าต้องทำสตรีมมิ่งให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวลอง วางหน้าจอ AutoCAD ไว้คู่กันกับหน้าจอตัว Task Manager นะครับ ดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นี่นะครับ ลองมาเล่น ทรี ดี กันเลยตอนนี้ ดูว่า ซี พี ยู มันจะไปแค่ไหนนะครับ ลองเอา ทรี ดี แบบ Modeling มาเลย อ่า นะครับ ก็ อืม ลองลองดูนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวปิดไปก่อน ลองดูไฟล์อื่นๆบ้างนะครับ ทดลองระบบครับ ช่วงนี้ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวใครเข้ามาดูแล้วจะเสียใจ คือกำลังลองระบบอยู่ว่า ถ้าจะสตรีมมิ่งจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เลยดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง อ่า มาแล้วครับ น่าจะพอสร้างปัญหาให้กับคอมพิวเตอร์ผมได้ มีแสงมีเงาเปิด เดี๋ยวลองเปิด เอ่อ เป็น realistic แบบนี้ อ่า นี่ มีดวงอาทิตย์อยู่นู่นนะครับ เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ทำไมภาพเป็นอย่างนี้ นะ นี่ นะฮะ จะดู ซี พี ยู เฉยๆครับ ไม่มีอะไร ดูระบบว่าเป็นยังไงมั่ง เพื่อที่ว่าจะได้ส่งภาพออกไปให้กับทุกท่านได้ชัดๆ ไม่กระตุกนะครับ ไม่กระตุกนะฮะ ก็ใครสนใจเรียนออนไลน์นะครับ ยังมีอยู่นะครับ เรียน เรียนออนไลน์ก็มีคอร์สเรียนตามปกตินะครับ เรียนได้ทั้งในเว็บไซต์ good step good step dot in dot th นะครับ Step ดีๆสำหรับการพัฒนาชีวิตนะครับ แล้วก็เรียนในกลุ่ม Facebook ก็ได้ครับ ง่ายๆ ไม่ต้องอะไรมาก ไม่ต้องสมัครอะไร ดึงเข้ากลุ่มจบเรียนได้เลยนะฮะ เมื่อก่อนผมทำไว้ในเว็บไซต์ good step dot in dot th ปรากฏว่าต้องมีการสมัครสมาชิกบางท่านไม่ค่อยสะดวก ไม่ค่อยถนัด ให้สมัครสมาชิกอะไรไปแล้วงงก็ไม่เป็นไรครับ ใครไม่ถนัดตรงนั้นก็มาเรียนใน Facebook เอานะครับ ใน Good Step ก็จะเป็นการลิงก์วิดีโอจาก vimeo dot com เข้ามา เป็นเซิร์ฟเวอร์วิดีโอโดยเฉพาะ เป็นเว็บวิดีโอ host โดยเฉพาะนะครับ ส่วนใน Facebook นั้นก็ใช้บริการฟรีจาก Facebook ก็ก็จะฟรีไหมมันก็ไม่ฟรีนะครับ ก็มีค่าใช้จ่ายพอสมควรที่ต้องจ่ายบ้างเล็กน้อยนะฮะ แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์คงจะไม่ได้ดีเท่า Vimeo นะครับ อ่า นะครับ แต่ราคาไม่เท่ากันนะครับ Facebook ก็ราคาหนึ่ง Vimeo ก็ราคาหนึ่งนะครับ ใน Facebook ก็ราคาหนึ่งถูกมาก ใน goodstep dot in dot th ก็อีกราคาหนึ่งนะครับ อันนั้นมีต้นทุนเยอะหน่อยนะฮะ ทางเซิร์ฟเวอร์วิดีโอ เซิร์ฟเวอร์เว็บ สำคัญคือวิดีโอ host นี่แหละครับ เปิดมาแรกๆที่ Good Step goodstep dot in dot th นะเปิดมาแรกๆนี่ นี่ที่เว็บนี้นะครับ นี่ goodstep dot in dot th อันเนี้ยนะครับ เป็นเว็บไซต์เรียนออนไลน์ของผมเอง e-learning นะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ goodstep dot in dot th เป็นการเรียนรู้โดยการวิดีโอ โดยการดูวิดีโอที่ผมได้บันทึกบรรยายเรียบเรียงไว้นะครับ โดยลิงก์โดยวิดีโอผมเนี่ยเก็บไว้ใน host ของ vimeo dot com ซึ่งเป็นวิดีโอ host โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นคุณภาพมันแน่นอนนะครับ มันแพงก็จะดีกว่าใน Facebook นะครับ แล้วก็ส่งผลทำให้ค่าคอร์สเรียนก็เป็นไปตามนั้นนะฮะ เน็ตใครไม่ค่อยแรงนะครับ ควรจะไปเรียนใน vimeo dot com โทษ ควรจะไปเรียนใน goodstep dot in dot th นะครับ ถ้าเน็ตใครแรงๆอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาอะไรก็ Facebook ได้นะครับ โอเค ผมเข้ามาดูเฉยๆว่าระบบคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยมันจะไหวไหม ก็มันก็ไหว มันก็แรงดีนะฮะ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ